เล่นสไนไปไปมามา ได้คู่กัดกันเฉย
โอเค อ๋อลิกา ลิกาจะกด F ใส่อ่ะ <laughs> ไม่รู้กูจะเบะแน่ โอ้ยนิดเดียว นั่นแน่ย่อย่อ อู้ <laughs> อ้าวสแกนมากูก็สแกนกลับนะ อู้ <laughs> กูสนุกแล้ว ไม่ทำอะไรละเอาของมึงนี่แหละ อู้ ได้อีกแล้ว